สองสัตว์เลี้ยงภัยพิบัติระดับมังกรของไซตามะครอบครัวใหม่ของไซตามะและศัตรูหมายเลขหนึ่งของเจนอสมาพร้อมกันถึง2ตัวเลยทีเดียวครับเรื่องวุ่นๆของไซตามะเจนอสโพจิและอาสุจิดำกำลังจะเกิดขึ้นความป่วนจะเป็นอย่างไรและเจนอสจะทำอย่างไรกับสัตว์เลี้ยง2ตัวของไซตามะความรักที่อาจารย์จะมอบให้สัตว์เลี้ยงเหล่านี้เจนอสรับบ่ได้เลยทีเดียวครับมันจะสุดป่วนขนาดไหนก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับแม่ในตอนนี้มีเรื่องราวอมยิ้มมากมายที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆเลยทีเดียว ในตอนแรกของภาคใหม่ก็มีเรื่องราวให้กับพวกเราได้อมยิ้มเยอะแยะมากมายหลายช็อตหลายฉากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากเพื่อนบ้านใหม่ของไซตามะบ้านใหม่ของไซตามะและรวมไปถึงการหาเครื่องมือเครื่องใช้ของไซตามะด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ไซตามะกลายเป็นฮีโร่คลาส A เรียบร้อยแล้วนั่นมันหมายความว่าไซตามะนอกจากจะมีบ้านใหม่แล้วก็มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่มีรายได้น้อยเหมือนเดิมแล้วนะถ้าจะบอกว่าตอนนี้เรียกเสี่ยไซตามะได้ไหมก็คงจะเรียกได้แล้วครับเพราะว่าไซตามะนั้นไม่ต้องประหยัดอดออมเหมือนในอดีตแล้วส่วนนิสัยการซื้อของลดราคาเพราะว่าต้องประหยัดเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือไม่ตรงนี้ก็มาติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้เรียกเสี่ยไซตามะได้เลยครับหลังจากการต่อสู้ศึกมนุษย์ประหลาดอันดุเดือดเมืองเซตนั้นพังไปแล้วและบ้านของไซตามะก็อยู่ที่เมืองนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ไซตามะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องบ้านอีกต่อไปแล้วนะเพราะตัวของไซตามะอยู่ในเหตุการณ์ครับและสมาคมฮีโร่ก็เลื่อนอันดับให้ไซตามะเป็นฮีโร่คลาส A ฮีโร่คลาส A จะได้สิทธิพิเศษนะครับนอกจากเงินเดือนที่เยอะขึ้นก็จะสามารถอยู่ในสมาคมฮีโร่ได้ด้วยเช่นเดียวกันสมาคมฮีโร่เนี่ยจะมีการสร้างบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ให้กับฮีโร่คลาส S และคลาส A ส่วนใหญ่ฮีโร่คลาส S ไม่ค่อยอยู่หรอกครับแต่ฮีโร่คลาส A นั้นก็จะประจำอยู่ที่นี่มันก็เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายนะครับสมาคมฮีโร่จะมีคนที่แข็งแกร่งมากมายอยู่ในสมาคมฮีโร่ด้วยและก็ฮีโร่คลาส A นั้นเวลาที่เกิดภารกิจหรือเกิดภัยพิบัติต่างๆนั้นก็จะได้รับข้อมูลหรือสมาคมฮีโร่ก็จะส่งพวกเขาไปก่อนใครนั่นเองครับแน่นอนครับไซตามะได้มาอยู่ที่สมาคมฮีโร่และอยู่ที่ห้อง 104 ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านใหม่ด้วยนะเป็นฮีโร่คลาส A เหมือนกันครับคนที่ไปเยือนไซตามะและเป็นฮีโร่ใหม่อยากจะทำความรู้จักกับไซตามะก็เป็นเพื่อนบ้านข้างๆกับไซตามะนั่นแหละจะประกอบไปด้วยบัตเตอร์ไฟดีเอ็กกบโซ่แล้วก็ฟอร์เททั้ง3คนเนี่ยอยากจะรู้จักไซตามะนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันเพราะว่าทั้ง3คนเนี่ยไปที่บ้านของไซตามะหรือห้องของไซตามะก็ไปเจอกับคิงเสียก่อนตรงนี้อาจจะมีเรื่องราววุ่นๆมากมายหลังจากนี้ครับก็ได้เห็นหน้าค่าตาของเพื่อนบ้านของไซตามะเรียบร้อยแล้วนะครับดูหน้าตาของแต่ละคนก็เอาเรื่องใช้ย่อยเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่ชื่อว่าฟอร์เต้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้อมยิ้มกับคนคนนี้อีกหลายตอนครับมาดูทางฝั่งไซตามะบ้างว่าหายตัวไปไหนความจริงก็ไม่ได้หายไปไหนไกลนะครับที่เมืองเซตนั่นเองไซตามะเนี่ยไปหาเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆของตัวเองเพื่อจะเอาไปใช้ในบ้านหลังใหม่นั่นเองครับไม่ยอมซื้อใหม่ด้วยนะอันไหนที่ใช้ได้ก็พยายามไปค้นหาตัวของไซตามะเนี่ยค้นหาอยู่สักพักหนึ่งครับก็ไปเจออพาร์ตเมนต์ของตัวเองแล้วก็ยกอพาร์ตเมนต์ของตัวเองมาทั้ง ทั้งตึกอะคนบ้าบอคอแตกจริงเชียวยกอย่างกระปุยนุ่นเลยทีเดียวนะครับแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างเหลือเกินไซตามะเนี่ยชิวจัดคือผมบอกเลยว่าสมาคมฮีโร่มาเห็นฉากของไซตามะยกตึกขึ้นมาเนี่ยเลื่อนลำดับให้ไซตามะเป็นฮีโร่คลาส S เถอะแซงหน้าเจนอสไปเลยดีกว่าแม่คนอะไรจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดเนี้ยแต่ก็จะมีเรื่องบังเอิญอยู่บ่อยๆนะเวลาที่ไซตามะนั้นโชว์ความแข็งแกร่งเวอร์วังอลังการงานสร้างสมาคมฮีโร่ก็มักจะมองไม่เห็นมองข้ามไซตามะอยู่บ่อยๆตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยหงุดหงิดแทนเลยทีเดียวเพื่อนๆกลับมาที่ตัวของไซตามะที่กำลังหาเครื่องมือเครื่องใช้จากซากปรักหักพังจากตึกอพาร์ตเมนต์เก่าของตัวเองนั้นในจังหวะนั้นเจนอสก็ตรวจจับว่ามีมนุษย์ประหลาดอยู่ใกล้ๆอาจจะเป็นเพราะเซ็นเซอร์การตรวจจับมนุษย์ประหลาดของเจนอสนั้นมันทำงานเจนอสก็เลยสัมผัสได้ทันทีว่ามีมนุษย์ประหลาดอยู่ใกล้ๆและเจนอสก็ไปจับมันมาครับแล้วก็ยกชูให้อาจารย์ไซตามะได้เห็นนั่นก็คือน้องโพจิสุดน่ารักตอนนี้ตัวเล็กลงมากๆเลยและแถมยังดูเชื่องเป็นลูกหมาลูกหมาน้อยน่ารักสุดคือในฉบับของอาจารย์วันก็น่ารักแล้วนะในฉบับของอาจารย์มูรตะก็น่ารักไม่แพ้กันครับขนปุกปุยเลยทีเดียวเจ้าหมาหกตาและเมื่อไซตามะได้เห็นก็มองโพจิเป็นหมาน้อยหมาน้อยสุดน่ารักและก็ดูเหมือนว่าไซตามะจะชอบเจ้าหมาตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวของเจนอสเองก็เตือนอาจารย์ไซตามะนะว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดอาจารย์จะเลี้ยงจริงๆเหรอแต่ตัวของไซตามะก็ไม่ได้สัมผัสถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากโพจินะครับความเป็นจริงภัยพิบัติระดับไหนก็ไม่เป็นภัยพิบัติสำหรับไซตามะเลยแต่เจนอสเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยโอเคกับการจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับแถมเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ยังทำท่าทีเอาอกเอาใจอาจารย์ไซตามะด้วยเจนอสรับบอได้เลยทีเดียวเจนอสเนี่ยมีเคืองๆกันนะครับในใจของเจนอสผมไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่น่าจะอยากกำจัดเจ้าโพจิออกไปจากเส้นทางชีวิตของอาจารย์ของเขาสุดๆเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ผมก็ยังมาแอบคิดว่าอันตรายมันจะเกิดขึ้นกับน้องโพจิหรือเกิดขึ้นกับเจนอสกันแน่เพราะโพจิเนี่ยดูเหมือนว่าอสุจิดำก็บอกว่าโพจิมีขนาดที่เล็กลงและสามารถมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้พลังของโพจิเนี่ยไม่แน่นะอาจจะมีพลังอยู่ก็ได้แค่ทำตัวให้หดลงแล้วก็ทำตัวน่ารักกับไซตามะเท่านั้นเองนะครับเวลาที่ไปเจอกับมนุษย์ประหลาดหรือเวลาไปเจอกับสัตว์ประหลาดและถ้าหากพวกมนุษย์ประหลาดหรือสัตว์ประหลาดเหล่านั้นจะมาโจมตีไซตามะน้องโพจิอาจจะต้องขยายตัวและจัดการกับพวกภัยพิบัติเหล่านั้นก็ได้ครับอย่ามายุ่งกับเจ้าของชนะอะไรประมาณนี้แค่ผมนึกภาพก็ปวดหัวแทนไซตามะแล้วนะแค่ตัวของเจนอสเองบ้านก็พังแล้วถ้าเป็นโพจิอาละวาดขึ้นมาแล้วก็ไซตามะปวดหัวอย่างแน่นอนครับพังกันทั้งสมาคมเลยทีเดียวนะพลังของน้องโพจิมันสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างยิ่งกว่าเจนอสด้วยห้ามยากกว่าเจนอสด้วยนะปวดหัวแทนไซตามะเลยครับลูกศิษย์ก็เป็นจอมทำลายล้างแม้ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาก็จอมทำลายล้างยิ่งกว่าอีกนะแล้วถ้าหากน้องโพจิอาละวาดขึ้นมาคนที่จะห้ามได้คนที่จะเอาน้องโพจิลงได้ก็คงมีแค่ไซตามะเพียงคนเดียวเท่านั้นครับคนอื่นฮีโร่คลาส S ก็ตามเอาโพจิไม่ลงแน่นอนฮะเพื่อนๆลองนึกภาพการยิงพลังของน้องโพจิตุ้ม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 ตุ้ มดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างอย่างแน่นอน หัวจะปวดแทนไซตามะ อีกตัวละครหนึ่งนะครับในจังหวะที่เจนอสนั้นถูกสมาคมฮีโร่เรียกตัวไป ก็จะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่เหลือเพียงเซียวเดียวเท่านั้นนั่นคืออสุจิดำอสุจิดำเนี่ยรู้ถึงความแข็งแกร่งของไซตามะเห็นไซตามะจัดการกับกาโร่ตรงนี้มองทันได้อย่างไรผมก็สงสัยอยู่นะครับแสดงว่าอสุจิดำก็ถือว่าแข็งแกร่งใช่ย่อย แต่เหลืออยู่เซียวเดียวครับตายอีกไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอสุจิดำจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัว และเพิ่มโปรตีนและเพิ่มเซลล์ของตัวเองให้มากขึ้น ให้แข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองครับตอนนี้อ่อนแออยู่ แต่สามารถพัฒนาจนแข็งแกร่งได้ ยิ่งอยู่ใกล้ไซตามะเนี่ยแม่ผมไม่อยากจะพูด 18 บวกเลย เอาอสุจิจากไซตามะพูดเบาๆว่าอสุจิจากไซตามะเนี่ยอาจจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอสุจิดำแบบมหาศาลกลายเป็น super platinum super เพชรซุปเปอร์อะไรดีทุกคน super diamond sperm อะไรประมาณนี้เลยทีเดียวนะทุกคนเพราะว่าอยู่ใกล้ไซตามะอันนี้ผมมั่วตัวนะฮะอย่าไปเชื่อผมนะแล้วก็อย่าไปบอกใครต่อด้วยนะผมอายกลับมาที่อสุจิดำจะเป็นศัตรูของเจนอสได้ยังไงตรงนี้เนี่ยบอกตามตรงเลยว่าถ้าหากใครดูภาคศึกมนุษย์ประหลาดอย่างดุเดือดเนี่ยอสุจิดำทำแสบกับเจนอสไว้มากทำแสบกับทัตสึมากิไปแบบสุดๆเลยทีเดียวครับเจนอสเนี่ยแทบจะเอาตัวไม่รอดจากอสุจิดำเกือบจะฆ่าเจนอสไปแล้วด้วยซ้ำไปแต่โชคดีเหลือเกินที่คิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมาหยุดเอาไว้ไม่งั้นเจนอสคิดไปแล้วครับผมเชื่อเหลือเกินถ้าหากเจนอสได้มาเจอกับอสุจิดำอีกรอบหนึ่งเนี่ยพร้อมเผาไหม้เลยทีเดียวนะหนทางเดียวของอสุจิดำที่จะรอดจากเนื้อมือของเจนอสในช่วงเวลาที่ตัวเองอ่อนแอนั้นนั่นก็คือการเป็นสัตว์เลี้ยงของไซตามะนั่นเองครับถ้าหากอาจารย์ไซตามะบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองเจนอสคงยังไม่กล้าทำอะไรต่อหน้าอาจารย์ไซตามะแต่ถ้าหากลับหลังล่ะผมไม่รู้นะครับอสุจิดำก็พร้อมขิดในทุกเวลาเลยทีเดียวครับเจนอสเนี่ยจ้องเอาไว้แล้วอาจจะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งยิ่งกว่าน้องโพจิอีกนะหรือว่าน้องโพจิก็เจนอสก็อยากจะกำจัดเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้เอาอกเอาใจอาจารย์ไซตามะเหลือเกินตอนนี้เรื่องวุ่นๆกำลังจะเข้ามาหาไซตามะอีกรอบทำให้ไซตามะนั้นปวดหัวไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของตัวเองและสัตว์เลี้ยงทั้งสองตอนนี้เนี่ยจ้องที่จะทำลายกันอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับความชิบหายวายวอดกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ความปวดหัวกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ความปวดจะเป็นอย่างไรและจะทำให้เพื่อนๆอมยิ้มมากน้อยแค่ไหนก็รอติดตามชมในตอนต่อๆไปนะครับผมเนี่ยเฝ้ารอคอยกันเลยทีเดียวส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จะจบคลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับรักทุกคนจริงๆปวดหัว